ผู้ใหญ่ลีกับนางมาถึงเวลารีเมคลุ้นมงลงที่ใครประกบคู่โป๊ป เป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในมือของบอสหน่องอรุโนชาสำหรับผู้ใหญ่ลีกับนางมาละครดังในตำนานที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้วนำแสดงโดยปอทฤษฎีและพลอยเชอร์มาน สำหรับเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ปัดฝุ่นแน่นอนซึ่งพระเอกถามกันกี่ครั้งก็ยังจองคิวหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์เอาไว้แต่ที่ต้องจับตาแล้วใครล่ะจะมาประกบคู่กับโป๊ปด้านแฟนละครไม่รอช้าได้ออกมาเสนอชื่อนางเอกหลายคนแต่จะเดาใจทางสถานีถูกหรือไม่ต้องติดตามเริ่มต้นคนแรกเป็นใครไม่ได้ก็คือเธอคนนี้เบลล่าราณีนางเอกคู่บุญที่ประกบคู่กันมาสองเรื่องแต่เคมียังโดนใจแต่จะมีโอกาสเป็นเรื่องที่สามหรือไม่คงต้องติดตาม อีกหนึ่งสาวก็ว้าวเช่นกันญาญ่าอุรัสยาที่ไม่เคยได้ร่วมงานกับโป๊ปสักเรื่องเลยและถ้าเคาะคู่นี้เมื่อไหร่บอกเลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก เธอคนนี้ก็น่าสนใจสมราคานางเอกลูกรักน้ำตาลพิจักขณาด้วยฝีมือการแสดงที่แฟนละครมองว่าเอาอยู่และหากกลับมาคู่กันอีกครั้งคงปังแน่นอน อีกหนึ่งสาวก็ชวนลุ้นมีนพีชญากับอีกหนึ่งนางเอกที่น่าสนใจเพราะจะเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับทางวิกสาม ปิดท้ายอแมนด้าออบดัมด้วยลุคหน้าฝรั่งตามแบบฉบับนางมาแถมกำลังฮอตขึ้นหิ้งหากมีโอกาสประกบคู่โป๊ปครั้งแรกถือว่าเป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ว่าแต่แฟนๆมีชื่อนางเอกคนไหนไว้ในใจกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ